ยามลมโชยมา <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้จูลี่ให้เบิ่งว่ามันสิมีพายุเข้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ค่ะ ลมแฮงแฮงจูลี่ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนมันมา ตอนมันมาแฮงๆพอดีจูลี่จับกล้องบ่ทันค่ะ นี่พวมเป็นพายุเข้าตอนนี้ไฟดับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ้านจูลี่บ่มีไฟค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนนั้น ลมมันมาเทียละเทียเทียละบาท อีกเทียนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จูลี่อยู่ในบ้านเด้อค่ะบ่ได้ออกไปข้างนอกบ่กล้าออกไปถ่ายข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนลมพัดอีกเทื่อนึงค่ะ เตรียมตะเกียงออกมาแล้วค่ะ นี่ เอาตะเกียงออกมาแล้ว รอให้มันมืดแล้วจั่งค่อยสิจุดค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ได้บรรยากาศบ่โรแมนติกขนาดค่ะ <laughs> ลูกชายหัวขวน <laughs> Yeah พุ่นพุ่นโอ้ พี่น้อง ยามลมโชยมา เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องปาดที่โธพัดจนต้นไม้เอนไหวค่ะ เดี๋ยวถ้ามาถ่าเบิ่งตอนเช้าอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดนี่จูลี่ถ่ายตอนแลงค่ะถ่ายยามแลง เดี๋ยวจูลี่สิถ่ายตอนเช้าให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิมืดแล้ว คือสิบ่เห็นอิหยังอีกดอกค่ะ คือสิเห็นส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งว่ามื้ออื่นเช้ามันสิยังลมอยู่บ่เนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนเช้าค่ะ มาบัดเนี่ยพี่น้องเช้าแล้วค่ะ แจ้งจ่างป่างแล้ว ลมบ่มีแล้วค่ะเช้านี้แต่ว่าฝนบ่มี ฝนก็บ่มี ลมก็บ่มีแล้วค่ะเช้านี้พุ่นน่ะเบิ่งอั่นหมอกไหลรั่วๆอยู่พี่น้อง <laughs> หมอกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะไฟบ่ทันได้มานำเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 โมงเช้า ไฟดับตั้งแต่มื้อแลงวานนี้ประมาณ 6 โมงแลง เท่าตอนนี้ กระทั่งตอนนี้ 8 โมงเช้านี้ ไฟก็ยังบ่ทันได้คืนเด้อค่ะ ไฟยังบ่ทันได้มา ถ้ามาลุ้นกันว่างวดนี้ ไฟสิดับจักมื้อเนาะค่ะ เคยดับเป็นอาทิตย์ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามจูลี่นี่ก็สิรู้อยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอ้า จูลี่ให้เบิ่งบรรยากาศเช้านี้เนาะค่ะ ประมาณนี้แหละ
There's tree here.
พู้นพี่น้อง หลังจากพายุเซาแล้ว เบิ่งไม้หัก ไม้ล้มพาดถนนค่ะ ทางขึ้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้ตัด ต้องได้ตัดออกค่ะ ไฟมาแล้วค่ะพี่น้อง ไฟมาแล้ว ไฟมามื้อนี้ประมาณ 2-3 บ่าย 2 บ่าย 3 โมงเด้อค่ะพี่น้อง หัวก็มามื้อนี้ ไฟดับไปเกือบ 2 มื้อค่ะ บ่ถึง 2 มื้อ ไฟมันดับตอน 6 โมงเนาะพี่น้องเนาะ 6 โมงแล้วก็ไฟมาตอนนี้ มามื้อนี้ประมาณบ่าย 2 หรือว่าบ่าย 3 เกือบๆ บ่าย 3 โมงค่ะ สรุปแล้วค่ะ ไฟมาแล้วเนาะค่ะ ทางขึ้นบ้านก็จั่งให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ไม้ล้มขวางทางต้องได้ตัดไม้ ตัดไม้ออกจากทางเนาะพี่น้องเนาะ พู้น ได้ดังไฟผิงค่ะพี่น้อง <laughs> ช่วงไฟบ่มา ดังไฟผิงเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันยังค่อยอุ่นค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ฝน พายุฝน พายุลมมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นละซั่นนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ บ่มีหยังหลาย ให้เบิ่งซื่อๆ ดอกว่าไฟดับหัวก็มาค่ะ จั่งที่ให้เบิ่งนั่นล่ะ เดี๋ยวมื้อลุนเฮาจั่งค่อยไปเข้าป่ากัน ไปเบิ่งสภาพในป่าว่า หลังจากพายุป่าเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนต์ ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไฟดับ 2 มื้อ เกือบ 2 มื้อค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย